Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ชื่อเสียงที่เลื่องลือ ตรงข้ามกับหลินฮวงคือชายหนุ่มผิวขาว เขาดูแก่กว่าหลินฮวง อายุประมาณ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ปี เขาไม่ได้สูงและดูเหมือนจะสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร เขาไว้ผมถักเปียเล็กๆด้านหลัง ขณะที่ด้านหน้าดูยุ่งเหยิง อย่างไรก็ตาม หลินฮวงก็ต้องยอมรับว่าเขาหล่อ หากเขาอยู่บนโลก สาวๆมากมายจะติดตามเขา ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือดวงตายาวเล็กที่ดูลึกลับ หลินฮวงสังเกตเห็นดาบยาวบางๆที่เอวเขา จากขนาดของดาบมันดูเหมือนจะไม่ใช่ดาบปกติ มันน่าจะถูกสั่งทำขึ้น หลังจากตรวจสอบเขา หลินฮวงก็สรุปได้ว่าชายคนนี้ต้องทรงพลังมาก เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายจากชายหนุ่มตรงหน้า มันเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเช่นนี้ในลานประลอง เขาไม่รู้ว่าชายตรงหน้าคือใคร แต่ทว่าผู้ชมดูเหมือนจะรู้ หลังจากที่เขาถูกส่งมายังลานประลอง ภายในสามวินาที ที่นั่งก็เต็มไปด้วยคนกว่าหมื่นคน เด็กในหน้ากากนั่นคือใคร ทำไมเขาจึงท้าทายปรมาจารย์ขาว บางคนถาม เขาไม่ได้ท้าทายปรมาจารย์ขาว เขาถูกเลือกโดยระบบให้เป็นนายทวารของการต่อสู้ครั้งที่ห้าสิบ บางคนอธิบาย เป็นไปได้ยังไง นายทวารมักจะถูกเลือกจากอันดับที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มันเคยเกิดขึ้นเพียงสองหรือสามครั้ง ที่อันดับ สามสิบ ถูกเลือก แต่ปรมาจารย์ขาวคืออันดับ สิบแปด เขาจะถูกเลือกให้เป็นนายทวารได้ยังไง บางคนร้องอย่างไม่เชื่อ มันคือความจริง บางทีนักดาบอัจฉริยะผู้นี้อาจทรงพลังเกินไป อย่างไรก็ตาม ระบบยังโหดร้ายอยู่ดีที่ส่งปรมาจารย์ขาวมาเป็นนายทวารเขา การชนะต่อเนื่องอาจจะต้องจบลงแค่นี้ หลังจากตรวจสอบเขา หลินฮวงก็มองดูคะแนน ฉายา ปรมาจารย์ขาว ระดับพลัง เงินขั้นสาม จำนวนต่อสู้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนสะสม แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์การชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาได้ต่อสู้มากกว่า หนึ่งพัน ครั้งด้วยคะแนนและเปอร์เซ็นต์การชนะที่โดดเด่น แม้ว่าหลินฮวงจะไม่รู้ว่าเขาคือใคร ด้วยจำนวนของผู้คนที่มารวมตัวกัน เขาก็สามารถบอกได้ว่าชายหนุ่มตรงหน้าเขาต้องเป็นคนดัง ระบบกำลังท้าทายฉัน หลินฮวงหัวเราะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการต่อสู้ครั้งที่ห้าสิบและสูงกว่านั้น จะต้องส่งนายทวารที่ทรงพลังมาให้เขา เมื่อมองไปที่ดาบบนเอวเขา หลินฮวงก็ไม่ต้องการจะเสี่ยงชีวิต จากนั้นเขาก็หยิบดาบต่อสู้ระดับเงินออกมา ท้ายที่สุดนักดาบอัจฉริยะก็หยิบดาบออกมา บางคนอุทาน เขาต้องเป็นคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ของหลินฮวง และรู้ว่าหลินฮวงไม่เคยชักดาบออกมาสักครั้ง มีคู่ต่อสู้ของหลินฮวงหลายคนในอดีตที่อยู่ท่ามกลางผู้ชม พวกเขาเฝ้าดูการต่อสู้ของหลินฮวงนับตั้งแต่ที่เขาแพ้ รวมถึงพยัคฆ์คลั่งและปืนขาว พวกเขารู้สึกหงุดหงิดเมื่อเห็นหลินฮวงนำดาบออกมา เพราะมันหมายความว่าพวกเขาไม่มีฝีมือพอจะให้หลินฮวงชักดาบ น่าสนใจ เมื่อเห็นหลินฮวงนำดาบออกมา ปรมาจารย์ขาวดูไม่แปลกใจ เขากลับตื่นเต้น เขาจ้องเขม็งขณะที่ตรวจสอบหลินฮวง ในขณะเดียวกัน หลินฮวงก็ยืนปักหลักอยู่ที่เดิมราวกับเขาเป็นหินที่ไร้อารมณ์ การนับถอยหลังสิ้นสุดลง ปรมาจารย์ขาวก็เปิดฉากโจมตี ชักดาบของเขาออกจากฝักในชั่วพริบตา ภายในหนึ่งลมหายใจ เขาก็กระโดดมาข้างหน้าสิบเมตร และมาหยุดตรงหน้าหลินฮวง ดาบของเขาเร็วเสียยิ่งกว่าเท้า จากนั้นมันก็ตวัดมาที่ลำคอของหลินฮวง เร็วมาก ผู้ชมหลายคนคิดขณะที่จับตาดู พวกเขาบางคนมองวิถีดาบ และคิดว่านี่คือจุดจบของหลินฮวง อย่างไรก็ตาม ชายในชุดคลุมทองไม่คิดว่าหลินฮวงจะตายภายใต้การโจมตีนั้น การโจมตีมันเร็ว บางทีมันอาจจะเร็วกว่าหลินฮวงจะมองได้ทัน ปรมาจารย์ขาวมีพรสวรรค์ในด้านความเร็ว ผสานกับทักษะนี้ที่จะเติบโตและพัฒนาขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ความเร็วถือเป็นจุดเด่นของเขาอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น ปรมาจารย์ขาวยังปรับเปลี่ยนรูปร่างดาบเขา มันยาวขึ้น และยังมีส่วนโค้งของใบดาบเพื่อลดแรงดันอากาศเพื่อให้บรรลุความเร็วสูงสุดของมัน หากนี่เกิดขึ้นในอดีต จังหวะของหลินฮวงจะได้รับผลกระทบโดยความเร็วนี้ และอาจจะต่อสู้กลับด้วยความเร็วเช่นกัน แต่หลินฮวงนั้นเสียเปรียบในด้านความเร็วอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม เขาได้เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อเห็นดาบที่ราวกับสายฟ้า เขายืนปักหลักอยู่กับที่อย่างสงบนิ่ง เพียงเมื่อดาบมาถึงลำคอเขา เขาหมุนตัวหลบการโจมตีด้วยความช่วยเหลือของท่าเท้าเมคา พร้อมๆกับที่กวาดดาบเข้าใส่เอวปรมาจารย์ขาว ด้วยวิชาดาบใหญ่ เขารอคอยในช่วงวินาทีที่เขาคิดว่าปรมาจารย์ขาวจะไม่มีทางหลบการโจมตีเขาได้ หากการโจมตีเขาเร็วกว่านี้ไปหนึ่งวินาที ปรมาจารย์ขาวจะสามารถเปลี่ยนทิศทางการโจมตีเขาได้ตลอดเวลา เป้าหมายของหลินฮวงคือการสร้างภาพหลอกว่าเขาไม่มีเวลาที่จะหลบจากความเร็วสายฟ้าของปรมาจารย์ขาว และเพียงเมื่อเขาเข้าใกล้ตัว เขาก็เปิดฉากโจมตีทันที ปรมาจารย์ขาวตกใจ เพราะเขาเห็นว่าหลินฮวงสามารถหลบได้ เขาไม่คิดว่าหลินฮวงจะหนีได้เมื่อปลายดาบของเขาสัมผัสกับคอหลินฮวงแล้วเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม มันสายเกินไป เขาพ่ายแพ้ด้วยความเร็วของตัวเอง หากเขาช้าลง เขาจะสามารถถอยฉากออกมาได้ทันที ขณะที่หลินฮวงหลบดาบปรมาจารย์ขาว ดาบต่อสู้ระดับเงินก็ตัดผ่านเอวซ้ายไปยังเอวขวาของเขาเป็นที่เรียบร้อย เขาตกใจ แต่ในไม่ช้า เลือดก็สาดกระจายออกมาพร้อมกับร่างครึ่งบนที่ตกลงมา ผู้ชมตกใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น ปรมาจารย์ขาวผู้อยู่อันดับ สิบแปด กลับถูกตัดครึ่งหนึ่ง มันสร้างความตกใจให้พวกเขาทั้งหมด เมื่อพวกเขาเห็นการประกาศบนบอร์ดว่าใครชนะ พวกเขาก็รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ฝันไป สิ่งที่พวกเขาเห็นบนลานประลองคือเรื่องจริง ปรมาจารย์ขาวกลับถูกฆ่าในดาบเดียว ขอแสดงความยินดีด้วย คุณชนะการต่อสู้ คุณสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้ในการโจมตีเดียว คุณได้รับสองคะแนน หลินฮวงยังคงมีสีหน้าที่ไร้อารมณ์เมื่อเขาเห็นการประกาศ ในไม่ช้าการประกาศอื่นก็มาจากระบบ ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้เล่นนักดาบอัจฉริยะสามารถล้มนายทวารปรมาจารย์ขาวได้ที่ลานประลองชั้นหก และชนะติดต่อกันห้าสิบครั้ง ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้เล่นนักดาบอัจฉริยะสามารถล้มนายทวารปรมาจารย์ขาวได้ที่ลานประลองชั้นหก และชนะติดต่อกันห้าสิบครั้ง ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้เล่นนักดาบอัจฉริยะสามารถล้มนายทวารปรมาจารย์ขาวได้ที่ลานประลองชั้นหก และชนะติดต่อกันห้าสิบครั้ง เสียงประกาศหยุดลงหลังจากที่ประกาศซ้ำอยู่สามครั้ง การชนะติดต่อกันห้าสิบครั้งไม่เพียงแต่จะประกาศไปทั่วชั้นหก แต่มันยังประกาศไปทั่วชั้น หนึ่งถึงเก้า ผู้เล่นทุกคนในเขตเจ็ดล้วนได้ยินมัน เมื่อได้ยินการประกาศ หลินฮวงก็ขมวดคิ้วขณะที่สัมผัสกับบาดแผลบนคอ จากนั้นเขาก็ออกจากลานประลอง และกลับไปที่ห้องโถงชั้นหก เมื่อเห็นภาพหน้าจอที่กำลังเล่นฉากที่เขาเฉือนเอวปรมาจารย์ขาว เขาก็ไร้คำพูด เขารู้ว่าปรมาจารย์ขาวจะต้องเกลียดเขาหากเขาเห็นเช่นนี้ เขาส่ายหัวและมองดูคะแนนเขา ฉายา นักดาบอัจฉริยะ ระดับพลังเงินขั้นสาม จำนวนต่อสู้ ห้าสิบ คะแนนสะสม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คะแนน เปอร์เซ็นต์การชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียรติยศ ชนะติดต่อกัน ห้าสิบ ครั้ง มีเกียรติยศเพิ่มอยู่ในกระดานคะแนนเขา และมันก็เรืองแสงสีทอง มันเปล่งประกายและดึงดูดความสนใจจากหลายคน หลินฮวงรีบปิดมันลงและออกจากเกม หลังจากที่ออกจากเกมเขาก็ดาวน์โหลดวิธีการต่อสู้เขาหลังจากที่เฝ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบ เขาก็ดูการต่อสู้ระหว่างเขาและปรมาจารย์ขาวซ้ำๆ ยิ่งเขาดูมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งขมวดคิ้ว เขาไม่พอใจกับผลงานตัวเอง ดูเหมือนฉันจะเคลื่อนไหวเสี่ยงเกินไป มันไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่ดีเลย หากคนคนนั้นมีทักษะเพื่อเร่งความเร็ว หรือยืดขยายดาบ ฉันคงจะตายไปแล้ว ฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับมัน มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้มาก หลังจากสรุปข้อผิดพลาด หลินฮวงก็เขียนกลยุทธ์ที่เขาจะต้องทำ หลังจากนั้นเขาก็เปิดหน้าเกม และพบปรมาจารย์ขาวบนกระดาน อันดับ สิบแปด หลินฮวงเพิ่งค้นพบความจริงที่ว่าปรมาจารย์ขาวนั้นอยู่ในระดับสูงมากบนกระดาน อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้ตกใจมากนักขณะที่ดาวน์โหลดวิดีโอต่อสู้ทั้งหมดของปรมาจารย์ขาวบนลานประลอง ระดับเงินขั้นสาม เขาอยากจะเห็นว่าคนอื่นๆเอาชนะปรมาจารย์ขาวอย่างไง บางทีเขาอาจจะพบกลยุทธ์ที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน แม้ว่าเขาจะไม่พบกลยุทธ์อื่นใดเพิ่มเติม การดูวิดีโอก็จะเป็นประโยชน์กับเขาอยู่ดี ซึ่งจะช่วยให้เขาสามารถประยุกต์กลยุทธ์ได้เมื่อเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มีความเร็วสายฟ้า Monster Paradise ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ พัสดุสองกล่อง เมื่อผ่านเที่ยงคืนไป หลินฮวงก็ปิดวิดีโอ ขณะที่เขาพร้อมจะอาบน้ำ เขาก็สังเกตเห็นเตียงที่อยู่ไม่ไกลจากเขา มีแสงสีเงินกำลังไหลอยู่บนร่างหลินซวน แสงก็เบาบางและมันก็ไม่อาจมองเห็นได้เมื่อมีแสง หากหลินฮวงไม่ได้สังเกตดู เขาคงจะไม่เห็นมัน พลังชีวิต หลินฮวงคิดว่ามันเหลือเชื่อเพราะเขาเพิ่งจะตรวจสอบร่างกายของหลินซวนไปในวันนี้ ซึ่งเขาไม่พบพลังชีวิตใดในร่างของหลินซวนเลย อย่างไรก็ตาม มันกลับมีแสงของพลังชีวิตบนร่างเขาเมื่อตอนกำลังหลับ ในความเป็นจริง มันคือพลังชีวิตของคนที่อยู่ในระดับเงิน หลินฮวงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่คล้ายคลึงกับเขา จากนั้นเขาก็นึกถึงความเหนื่อยล้าในตอนที่เขาตรวจสอบร่างหลินซวนด้วยพลังชีวิตเขา หรือว่าเด็กนี่จะดูดซับพลังชีวิตของฉันไป และกำลังบ่มเพาะตัวเอง หลินฮวงคาดเดา หากเขาไม่ใช่นักเดินทาง เขาก็คงไม่อาจจินตนาการถึงความเป็นไปได้นี้ หลังจากที่อาบน้ำ หลินฮวงก็ไม่ได้มุ่งตรงไปที่เตียง แต่เขากลับมองดูวิดีโอบางส่วนขณะที่ลอบมองหลินซวนเป็นครั้งคราว หลินซวนหลับลึกไปทั้งคืน พลังชีวิตบนร่างเขายิ่งสว่างขึ้น ท้ายที่สุดมันก็หยุดบ่มเพาะเมื่อมันอยู่ในระดับเดียวกับระดับเงิน จากนั้นมันก็จางหายไปราวกับไม่เคยมีมันมาก่อน เช้าวันต่อมา หลินซวนเห็นหลินฮวงกำลังล้างหน้าเมื่อเขาลุกจากเตียง เขาไม่รู้ว่าหลินฮวงนอนไม่หลับเลยทั้งคืน เมื่อเห็นหลินซวนตื่นขึ้นหลินฮวงก็ถามทันที นายรู้สึกอึดอัดตัวไหม หลินซวนส่ายหัวอย่างสงสัย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหลินฮวงจึงถามคำถามเช่นนั้น มานี่สิ ยื่นมือมาให้ฉัน หลินฮวงโบกมือเรียกเขา แม้ว่าเขาจะสงสัย หลินซวนในชุดนอนก็ยังเดินไปหาหลินฮวง จากนั้นเขาก็วางมือลงบนฝ่ามือของหลินฮวง ในไม่ช้าพลังชีวิตของหลินฮวงก็ไหลเข้าไปในร่างของหลินซวน ครั้งนี้เมื่อพลังชีวิตเข้าไป หลินฮวงก็สามารถสัมผัสได้ว่าหลินซวนอยู่ในระดับเงินขั้นสามแล้ว พลังชีวิตของเขาไม่อ่อนแอเลย และยังทรงพลังเสียยิ่งกว่าหลินฮวง ฉันรู้แล้ว หลังจากที่ปล่อยมือหลินซวน หลินฮวงก็ยืนยันได้ว่า หลินซวนได้ทำการโคลนพลังชีวิตเขา และบ่มเพาะมันด้วยตัวเขาเอง หลินซวนมีพรสวรรค์ หากนิ้วทองคำของนักเดินทางคือรางน้ำในโลกนี้ งั้นร่างของหลินซวนก็คงจะเป็นแม่น้ำ หากเขาสามารถโคลนพลังชีวิตฉันได้ เขาก็อาจจะสามารถโคลนพลังชีวิตของนักล่าระดับทองได้ ไม่แน่ใจว่าเขามีทักษะการโคลนอื่นอีกไหม แต่หากเขามี เขาจะสามารถเลื่อนไประดับผู้หลุดพ้นหรือแม้กระทั่งกึ่งเทพได้จากคนธรรมดา ต้นกำเนิดของหลินซวนเริ่มลึกลับขึ้นเรื่อยๆ และหลินฮวงก็เป็นกังวล พวกเราต้องย้ายออกจากเมืองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ และหลินฮวงก็ได้ไปที่สำนักเครดิตในตอนเช้า เพื่อโอนคริสตัลชีวิต หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนให้หยางหลิง เมื่อเขากลับบ้าน เขาก็ร้องเรียกหลินซิน ซินเอ๋อ เราจะย้ายไปเมืองเกรดบีกันเลยไหม หลินฮวงถามด้วยรอยยิ้ม แต่ใบอนุญาตเข้าอาศัยในเมืองเกรดบี หลินซินรู้ว่าหากไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้อง เธอจะไม่สามารถเรียนต่อได้ พี่มีวิธีของพี่ เราจะออกจากเมืองในช่วงวันหยุดฤดูหนาว มาเลือกเมืองเกรดบีที่น้องอยากจะไปอยู่เถอะ ความปลอดภัยมันย่อมสูงกว่าเมืองเกรดดีเช่นเมืองหวูหลินมากนัก พี่จะได้ไม่ต้องกังวลเมื่อพี่ออกไปทำธุระนอกบ้าน หลินฮวงยังคงเก็บเหตุผลที่แท้จริงในการย้ายบ้านเอาไว้ งั้นหนูจะยื่นเรื่องกับอาจารย์ใหญ่ของหนู หลินซินไม่ได้ถามอะไรอีก เธอรู้ว่าหลินฮวงต้องมีเหตุผล และเธอก็ตัดสินใจที่จะเชื่อเขา เธอมองไปรอบๆบ้าน พี่คะ หากเราย้ายออกไป งั้นเราก็ต้องขายบ้านนี้ เราจะไม่ขายบ้าน เพราะเราจะไม่สามารถขายมันได้ในเวลาอันสั้น เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอีก บ้านจะยังอยู่ มันสามารถเป็นบ้านพักของเราในวันหยุดได้ หลินฮวงไม่เคยวางแผนที่จะขายบ้าน ค่ะ หลินซินรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ยินว่าพวกเขาจะไม่ขายบ้าน อย่างไรก็ตาม น้องจะไม่ได้เห็นเพื่อนของน้องที่โรงเรียนอีก หลินฮวงเอาใจใส่เธอมาก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้กลับมายังเมืองนี้อีก หลินซินกล่าว นอกจากนี้แม้ว่าเราจะไม่ได้ย้ายออกไป หลังจากที่จบการศึกษาในอีกครึ่งปี ทุกคนก็จะแยกย้ายกันอยู่ดี พวกเราจะไม่ได้เห็นหน้ากันบ่อยอยู่แล้ว เอาละงั้นน้องก็ไปจัดการเรื่องเอกสารให้เสร็จก่อนวันหยุดฤดูหนาวนะ พี่จะจองตั๋ว และเราควรจะย้ายออกไปในช่วงวันหยุด พี่ว่าจะไม่ไปเมืองสันเขาหิมะแล้ว และจะไปลองเมืองฤดูหนาวแทน หากเราชอบมัน เราก็จะอยู่กันที่นั่น หากไม่ เราก็จะมองหาเมืองเกรดบีอื่นๆ หลังจากที่เฝ้าดูหิมะตก หลินฮวงทำข้อตกลงเบื้องต้น หลินซินพยักหน้าทันที เธอคือเด็กสาวที่ชื่นชอบหิมะ ฤดูหนาวถือเป็นฤดูโปรดของเธอ และเธอก็ตื่นเต้นมากเมื่อเธอได้ยินว่าพวกเขาอาจจะได้พักอาศัยในเมืองหิมะ ในวันต่อมา หลินฮวงก็มอบบัญชีเกมเจ้าแห่งปืนของเขาให้หลินซวน หลินซวนไม่มีคู่ต่อสู้คนใดในเขตปกติอีก วิดีโอการต่อสู้ของเขาส่วนใหญ่ถูกอัปโหลดลงบนเครือข่าย ตอนนี้เขามีพลังชีวิตแล้ว เขาสามารถเข้าไปในเขตพิเศษสำหรับนักล่าได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลินฮวงจึงมอบบัญชีส่วนตัวให้เขา ในขณะเดียวกัน เขาก็ทำการประเมินวิดีโอการต่อสู้ของปรมาจารย์ขาวไปด้วย และหาวิธีการรับมือกับคู่ต่อสู้ที่มีความเร็วเช่นเขา ในไม่ช้า ห้าวันก็ผ่านพ้นไป นกลิ้นเงินได้มาถึงประตูบ้านของพวกเขาในยามเช้า มีพัสดุสำหรับคุณหลินฮวง หลังจากที่ให้อาหารนกด้วยขนมหวาน นกก็ทิ้งพัสดุสองชิ้นจากขนมัน มีพัสดุ มีพัสดุขนาดเท่ากำปั้น หลินฮวงคิดว่ามันต้องเป็นแหวนหัวใจจักรพรรดิที่หยางหลิงส่งมาให้ ขณะที่ขนาดของอีกกล่องมีความสูง สามสิบ เซนติเมตร และกว้าง สามสิบ เซนติเมตร หลังจากที่ย้ายพัสดุทั้งสองมาในห้องเขา หลินฮวงก็เปิดกล่องที่มีขนาดเท่ากำปั้นก่อน มันถูกปกคลุมไปด้วยวัสดุกันกระแทก มันคือแหวนหัวใจจักรพรรดิสีเงิน เขาร้องเรียกหลินซวนในทันที และส่งแหวนให้เขา จากนั้นเขาก็สอนหลินซวนถึงวิธีใช้งานแหวน รวมถึงการสร้างบัญชีในเกมเจ้าแห่งปืน หลังจากที่หลินซวนลงบันไดไป หลินฮวงก็มองดูกล่องที่ไม่คุ้นเคย เขาเปิดด้านบนกล่องด้วยความสงสัย เขาประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือโถสีดำ มีลวดลายง่ายๆบนโถ หลินฮวงนึกขึ้นได้ว่ามันเป็นโถที่หน้าบากใช้เก็บขี้เถ้าเขาเอาไว้ เขาเปิดฝาโถออก มันว่างเปล่า ผลของการหลอกลวงได้หมดสภาพแล้ว หลินฮวงขมวดคิ้วและทำลายโถทิ้ง จากนั้นเขาก็ทิ้งกล่องลงถังขยะไปพร้อมกับเศษโถที่แตกกระจาย